โอมชานติ วันนี้วันที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2026 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบัพดาดา เมื่อวันที่ 31 เดือนธันวาคมปี 2008 หัวข้อของเมอรีก็คือ ในปีใหม่นี้ให้ใช้พร พลังของการเปลี่ยนแปลง ที่จะเปลี่ยนแปลงปฏิรูปสิ่งต่างๆที่เป็นลบให้เป็นบวก ใช้ความคิดลมหายใจและเวลาของลูกในหนทางที่มีค่า แล้วจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ วันนี้พ่อผู้ที่ให้ชีวิตใหม่ ยินดีที่ได้เห็นลูกๆของท่านในทุกๆที่ ผู้ที่ได้ชุบเลี้ยงชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่นี้ คือการสร้างยุคใหม่ ผู้คนนั้นเฉลิมฉลองปีใหม่ ในขณะที่ลูกๆทั้งหลายพร้อมกับชีวิตใหม่ ได้ให้การทักทายกับดวงญาณทั้งหลาย และพร้อมกับสิ่งเหล่านั้น ลูกก็ยังให้ข่าวใหม่ๆ ข่าวดีๆ ว่ายุคใหม่ใกล้ที่จะมาแล้ว พ่อนั้นได้ให้ของขวัญของโลกทองคำเป็นมรดกกับลูกๆไปเรียบร้อยแล้ว ในโลกทองคำนั้นได้มีของขวัญทองคำมากมายเรียบร้อย ลูกๆทั้งหลายมีความซาบซึ้งว่าของขวัญของโลกทองคำนั้น เป็นสิทธิกำเนิดของลูกไม่ใช่หรือ ในโลกวันนี้ถ้าแม้นใครให้ของขวัญที่ใหญ่ที่สุดทั้งหมดกับอีกบุคคลหนึ่ง เขาจะสามารถให้ของขวัญอะไรที่ใหญ่ที่สุดทั้งหมดได้เล่า มงกุฎหรือบัลลังก์ อย่างไรก็ตาม นั่นคืออะไรเมื่อเปรียบเทียบอยู่กับของขวัญของโลกทองคำที่ลูกมี มันมีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ไหม ในหัวใจของลูก ลูกมีความสุขว่าพ่อของลูกนั้นได้ให้ของขวัญที่สูงที่สุดทั้งหมดกับลูกๆ นั่นคือยุคใหม่ ลูกนั้นมีศรัทธาว่ามันถูกกำหนดไว้ ไม่มีใครสามารถกีดกันชะตานี้ได้ ลูกมีความศรัทธาที่ไม่สั่นคลอนนี้อยู่ในสำนึกรู้ของลูกตลอดเวลา ลูกมีมันอยู่ตลอดเวลาหรือว่ามันเริ่มลดน้อยลงเล็กน้อยในบางครั้ง มันเป็นสิทธิกำเนิดของลูก และดังนั้นสิทธิกำเนิดของลูกไม่สามารถที่จะถูกเอาออกไปได้ พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นนายและเป็นเด็กและให้ความนับถืออยู่กับคำแนะนำของกันและกัน และขณะเดียวกัน ให้รับความนับถือจากโลกทั้งหมด ไม่ว่าใครจะหนุ่มหรือแก่ แน่นอนจงให้ความนับถืออยู่กับคำแนะนำของกันและกัน เพราะการปฏิเสธคำแนะนำของใครหมายถึงการปฏิเสธตัวลูกเอง เพราะฉะนั้นเมื่อลูกนั้นจะต้องตัดใครออกไปจากการพูดไร้สาระ ก่อนอื่นทั้งหมดจงให้ความนับถือกับพวกเขา ให้ความเคารพแล้วก็ให้การแก้ไข นี่คือหนทางที่ถูกต้อง เมื่อลูกถูกเติมเต็มไปด้วยสันสกาของการให้ความนับถือในหนทางเช่นนี้แล้ว ต่อมาลูกก็จะได้รับความนับถือจากโลกได้ สำหรับสิ่งนี้จงมาเป็นนายและมาเป็นเด็ก เด็กและก็นาย ให้สติปัญญาของลูก อยู่ในความไม่จำกัด เต็มไปด้วยความปรารถนาที่ให้คุณประโยชน์ คติพจน์ ให้แต้มตีลักษณ์สำนึกรู้กับเพื่อนของลูกอยู่เสมอ และนี่เป็นสัญลักษณ์ของการอยู่อย่างแต่งงาน สหอัจฉะ โอมชานติ